สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมเช่นเคยครับวันนี้ก็อัดคลิปมาดึกนิดนึงนะครับเกือบ3 ทุ่มกันแล้วเนาะอากาศเย็นดีมากครับตอนนี้ที่ผมนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ประมาณ 17-18 องศา แต่ถ้าเป็นเช้าตรู่นะครับประมาณสักตี 5 6 โมง 7 โมงเนี่ยก็น่าจะประมาณ 13-14 องศาค่อนข้างเย็นกันเลยทีเดียวนะครับเย็นกันทั่วหน้าละผมว่านะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะฮะอย่าประมาทกับเรื่องของอากาศที่มันเย็นๆแบบนี้กันเนาะ ทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวผมจะหยิบยกเรื่องราวของ Marc Marquez มาเล่าอีกสักคลิปหนึ่งนะครับก็ได้ข้อสรุปกันไปแล้วสำหรับสปอนเซอร์นะครับส่วนตัวของมาร์คจะเป็นไปในยังไง ก่อนหน้านี้นั้นมีหลายๆคนนะครับเพื่อนๆถามผมมาว่าพี่ปุ้ยครับสปอนเซอร์เจ้าใหญ่รายโตของ Marc Marquez ซึ่งก็อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานนะครับก็คือ Red Bull นะฮะก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง นะครับแบรนด์จากออสเตรียเนี่ยตกลงจะเป็นไปในยังไงเพราะว่ามาร์คจะขึ้นไปในโรงงาน Ducati ปีหน้าอีกอย่างหนึ่ง Ducati เขาก็มี Monster นะครับเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนเจ้าหลักอยู่แล้วนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่า มาร์คขึ้นไปปุ๊บแล้วเอา Red Bull ไปด้วยเนี่ยนะครับมันจะเป็นการเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็ได้แต่บอกว่ายังไม่ทราบยังไม่แน่ใจ ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะเจรจากัน ออกมารูปแบบไหนยังไงผมจะให้คำตอบไปประมาณนั้นนะครับแต่นะครับเนิ่นนานผ่านไปนะครับร่วมๆ2 เดือนนะฮะวันนี้ก็ได้ข้อสรุปไปเรียบร้อยนะครับว่า Red Bull กับ Marc เนี่ยตัดสินใจแยกทางกันแล้วครับ ก็แยกทางกันด้วยดีนะฮะไม่ได้ว่าทะเลาะไม่ได้อะไรกัน Marc Marquez ก็ออกมากล่าวอำลา Red Bull นะครับว่า ก็รู้สึกขอบคุณนะครับ แม้ว่าที่ผ่านมาก็ร่วมกันงานกันมาอย่างเนิ่นนานแต่เพียงแต่ว่า Ducati เนี่ยนะครับเขาก็จะมีสปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะไปกันได้ไม่สามารถที่จะเจรจาอะไรกันได้ และทางออกที่ดีที่สุดก็คือต้องเรียกว่าแยกทางกันไปแต่มาร์คบอกนะครับว่า ต่อไปนี้จะไม่มีสปอนเซอร์ส่วนตัว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ฮะ นั่นก็เพราะว่า เขาให้เกียรตินะครับเขาแสดงความเคารพต่อ Red Bull เพื่อนๆบางท่านอาจจะรู้สึกสงสัยพี่ปุ้ยครับ ถ้าเขาทำแบบนี้นั่นหมายความว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาวางแผนว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะอยู่กับ Ducati หรือไม่อย่างไงนะฮะหรือจะย้ายจาก Ducati ออกไปเนี่ย มีโอกาสจะกลับมาที่ Red Bull หรือว่า Red Bull จะเข้ามาร่วมงานต่อด้วยได้ไหม มันก็มีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับทุกคน แต่ตอนนี้นะครับก็ต้องเอาตามมารยาทแหละนะมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับที่ควรจะทำแบบนี้ เพราะว่าสปอนเซอร์ของทาง Ducati นั่นก็คือ Monster เนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ผมเองก็ไม่เคยดื่มสักครั้งหรอกนะครับเคยเห็นอยู่นะฮะเคยเห็นแต่ในรูปในอะไรต่างๆแต่ ตามร้านค้าตามอะไรเนี่ยผมอาจจะไม่เคยเข้าร้านใหญ่ๆนะครับก็เลยอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นขวดจริงๆไม่งั้นก็น่าจะมาลองอยู่ นะครับอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้แพร่หลายตามต่างจังหวัดประมาณนั้นนะครับสำหรับ Monster หรือแม้กระทั่งตลาดในบ้านเรา แต่ถ้าจะเป็นตลาดต่างประเทศเนี่ยโอเคนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักกันพอสมควรอยู่แล้วล่ะ ก็เป็นคู่แข่งนะฮะทางการตลาดกันนะครับคู่แข่งทางธุรกิจกันโดยตรงอยู่แล้วกับทาง Red Bull เพราะว่าขายเครื่องดื่มชูกำลังเหมือนกัน ดังนั้นจะให้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมองจากทฤษฎีไหนมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ มันก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรที่จะมาแบบว่า จับมือกันไปด้วยกันได้นะครับมันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะต้องแบบว่า ถอยกันไปซึ่งในคราวนี้ก็กลายเป็น Marc Marquez กับทาง Red Bull นะครับก็ต้องคุยกันว่าโอเคละตามความเหมาะสมตามมารยาทตามเหตุตามผลต่างๆเนี่ย ก็ต้องแบบว่าแยกทางกันไป แต่นะครับสิ่งที่ ทำให้ <coughs> เราได้คิดตามก็คือนะฮะแล้วต่อจากนี้ไปมันจะเป็นยังไงเพราะว่า Red Bull เนี่ยอยู่กับ Marquez เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2008 ก็คือ 16 ปีอะ เป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวนะครับก็คือจะมีโลโก้เนี่ยอันนี้ ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันแล้วแต่สัญญาเขานะ มันไม่ใช่ว่าจะไปกะเกณฑ์อะไรได้ผมอยากจะบอกทุกคนแบบนี้ดีกว่า แม้ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวก็ตาม บางทีเราอาจจะมองว่าสปอนเซอร์ส่วนตัวเนี่ยนะอาจจะเรียกว่ามีโลโก้ที่หมวกกันน็อกส่วนตัวของนักแข่ง มีโลโก้ <coughs> ที่ชุดที่อะไร ใช่ครับ basic มันอาจจะเป็นไปในอย่างนั้นแต่บางทีมันก็อยู่ที่สัญญาที่ระบุกันไป นะครับว่าโอเคล่ะสามารถที่จะเอาไว้กับรถได้นะครับที่ไหนยังไงกันบ้างหรือยังไงซึ่งตรงนี้ มันก็ไม่ได้ชัวร์ ไม่ใช่ว่าจะมาบอกว่าเป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวแล้วมีแค่ในหมวกอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ มันก็อยู่ได้ทั้งหมดนั่นแหละอยู่ที่ว่าเงื่อนไขสัญญาอะไรต่างๆซึ่ง ถ้าเป็นสปอนเซอร์ตรงนี้ เขาก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับทีมนะฮะ จะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับทีมก็คือจะสนับสนุนส่วนตัวนักแข่งแต่ในกรณีที่เอาสติ๊กเกอร์เอาโลโก้ไปแปะกับรถเนี่ยอันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับทีมเขาก็ต้องไปเคลียร์กันละ ว่า โอเคนะถ้าติดกับรถเนี่ยนั่นหมายความว่าจะต้องจ่ายให้ทีมปีละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปจะเป็นประมาณนั้นนะครับ หรือจะเป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ติดได้ที่ไหนบ้าง หมวกกันน็อก ชุด ตรงไหนจุดไหน ถ้าเคลียร์กันเรื่องของค่าใช้จ่ายติดรถติดที่ไหนยังไง ถ้าเกิดว่า ค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยก็อาจจะเยอะนะครับตัวอักษรอะไรต่างๆก็จะมองเห็นเด่นชัดมากขึ้น ถ้าจ่ายน้อยก็อาจจะอยู่ขอบริมๆนะครับมองไม่ได้เห็นเด่นชัดนักก็เป็นเรื่องปกติที่เข้าใจกันได้นะครับในการทำธุรกิจนะฮะแต่นะครับมาร์คบอกว่าจะไม่มีสปอนเซอร์ส่วนตัวจากนี้ไปเนี่ย มันก็มองได้หลายมุมนะฮะ จะมองประมาณว่าโอเคล่ะก็คือให้เกียรติ Red Bull ก็คือเป็นสิ่งที่ควรทำควรพูดล่ะเพราะว่า ก็สนับสนุนกันมาตั้งเกือบ20 ปีนะครับ16 17 ปีก็ไม่ใช่น้อยๆนะ แต่นะครับ พอไม่มีสปอนเซอร์ส่วนตัวแล้ว <coughs> แล้วที่หมวกมันจะโล่งจะว่างอะไรหรือเปล่า มันก็ไม่ว่างหรอกฮะก็คือคำว่าสปอนเซอร์มันไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่ Red Bull เจ้าเดียวสนับสนุนนะทุกคน อย่าลืมว่ามาร์คเป็นนักแข่งมหาชนครับ ดังนั้นสติกเกอร์แบรนด์สินค้าชั้นนำต่างๆมากมายก่ายกองเนี่ยอยู่บนชุดเขา นะครับบางทีอาจจะมีสักเจ้าหนึ่งที่เลื่อนมานะครับจากที่เคยติดอยู่หน้าอกอะไรอย่างเงี้ย พอไม่มี Red Bull แล้วใช่ไหมดังนั้นถ้าจ่ายมากขึ้นหน่อยผมไม่รู้เลยว่าจ่ายมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ บางทีโอเคละที่ที่มันเคยเป็นของ Red Bull เนี่ยอาจจะเป็นของเจ้านี้ ซึ่งนะครับแบรนด์สัญชาติสเปนบ้านเกิดของมาร์คนะครับนั่นก็คือ เอสเตล่ากาลิเซียเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า เป็นสินค้าที่แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตรู้จักกันดีแหละเอาโดยเฉพาะคนที่เรียกว่าเป็น นักแข่งจากสเปนเนี่ยก็มักจะเป็นสปอนเซอร์เบียร์ยี่ห้อเบียร์เจ้านี้นะครับก็มักจะเรียกว่าอยู่นะครับสนับสนุนนักแข่งหลายๆคนนะครับที่โดยเฉพาะนักแข่งสเปนเลยเนาะ ดังนั้นนะครับก็เลยมีรายงานนะครับเชื่อมโยงไปว่า บางทีนะฮะ เบียร์ยี่ห้อดังเจ้านี้ อาจจะเข้ามาแทนที่ Red Bull หมายถึงว่าเรื่องของสติ๊กเกอร์เรื่องของอะไรต่างๆที่แปะที่ติดทับกันไปทำนองนั้นนะครับ แต่สปอนเซอร์ที่บอกว่าสนับสนุนในระดับเดียวกับ Red Bull นะครับอันนั้นก็คงจะยังไม่มีนะ แต่นะครับถ้าเกิดว่า เป็นไปในแบบนี้เขากักไว้เหรอนะฮะบางท่านอย่ารู้สึกสงสัยไง พี่ปุ้ยครับเขากักไว้แบบนี้ก็คือผมจะไม่ใช่สปอนเซอร์ส่วนตัว นั่นหมายความว่าถ้าวันหนึ่งซึ่งก็ อนาคตก็อีกไม่กี่ปีถ้าเขาจะไม่ไปต่อด้วยกันนะครับผมหมายถึง Ducati กับ Monster นะ ถ้าเกิดว่า Monster หรือว่า Ducati ต่างฝ่ายต่างโอเคนะครับสิ้นสุดสัญญากันไป แล้วนะครับ Red Bull มีโอกาสจะเข้าไปเสียบแทนได้ไหมถ้าคิดตามทฤษฎีมันก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ หมายถึงว่ามันก็จะถูกจับนำมาเชื่อมโยงกับประเด็นนี้ก็คือเฮ้ยทำไมเหมือนลงล็อกไว้เลยอ่ะทำไมไม่บอกว่าต่อไปนี้ผมจะไม่มีสปอนเซอร์ส่วนตัวแล้วเพื่อเป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติกับ Red Bull มาก็บอกอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราจะคิดเลยเถิดไปก่อนนั้นนะครับว่านะครับถ้าสมมุติว่า Marc Marquez ไปได้ดีนะครับในปีหน้าได้ลุ้นแชมป์โลกหรือว่าอาจจะกลายเป็นแชมป์โลกอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วนะครับทาง Red Bull กับทาง Ducati เนี่ยอาจจะไปคุยกัน เฮ้ยโอเคสัญญาของ Monster ทั้งหมดไปเนี่ยไม่ต่อแล้วนะ จะมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับทาง Red Bull แล้ว Red Bull ก็จะกลับไปหามาร์คอีกครั้งหนึ่ง ทฤษฎีนี้ก็เป็นไปได้แต่ผมไม่ได้มาฟันธงนะครับผมแค่เสนอ แนวทางช่องทางนะครับที่มันจะเกิดขึ้นจะจริงหรือไม่จริงยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านแต่นะครับไม่มากก็น้อยนะครับโอกาสมันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะ ถูกไหมฮะ แล้วก็นะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ อาจจะคิดแบบตลกร้ายหน่อย ก็คือ มาร์คจะเป็นแชมป์โลกหรือไม่เป็นไม่ทราบหรอกแต่ถ้าครบสัญญาไปปุ๊บ2 ปีแล้ว มาร์คอาจจะย้ายไปทีมไหนก็ได้นะครับบางท่านแบบว่าลุ้นให้กลับมาฮอนด้าอีกครั้งหนึ่งเกิดที่นี่โตที่นี่นะครับยิ่งใหญ่ที่นี่ก็กลับมา retire ที่นี่ ผมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม อาจจะแบบว่าจะไปไหนก็ได้จะไปฮอนด้าหรือจะไปทีมไหนยังไงก็ตามนะครับแต่ค่อยไปจับมือกับ Red Bull อีกครั้งหนึ่ง ก็ยังไม่สายนี่นะฮะ อะไรประมาณนั้นหรือนะครับบางทีบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ไม่ได้สนับสนุนกันแล้วเนี่ยก็ยังสนับสนุนทางอื่นอยู่มั้งอะไรเนี่ยแหมมันก็พูดยากนะฮะก็คือมันแอบไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มันไม่ใช่เรื่องของเสน่หานะครับทุกคนต้องเข้าใจนะ มีบางท่านอาจจะไม่ได้มองเรื่องของธุรกิจอะไรที่มันแตกๆไปตรงนั้นนะครับอาจจะมองเรื่องของเสน่หานะครับก็ ไม่ใช่แนวทางนั้นนะฮะทุกคน ดังนั้นนะครับถ้าเป็นไปในแบบนี้นั่นหมายความว่าไม่ Red Bull ไม่ใช่สปอนเซอร์ส่วนตัวแล้วล่ะ เวลาจะไปออกงาน ก็แสดงว่าก็ต้องไม่ต้องออกกับ Red Bull ถูกฮะ ไม่ได้ออกกับ Red Bull ก็คือทุกทีเนี่ยมันก็จะมีมาตามชุดตามหมวกตามเครื่องดื่มตามสปอตโฆษณาอะไรต่างๆก็ว่ากันไป แต่คราวนี้ก็คือโอเคมันจะไม่มีในตรงนั้นกัน แต่ในส่วนของสปอนเซอร์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับต้นสังกัดก็คือ Red Bull ก็คือ Ducati นะฮะนั่นมันก็คือเครื่องดื่ม Monster เนี่ย มันจะเป็นไปยังไงซึ่งมันก็ต้องแยกอีกนะครับว่า อย่างเช่น ข้อตกลงหลัก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาคงไม่มาป่าวประกาศให้เราฟังหรอก แม้จะมีสื่อใหญ่เจ้านั้นเจ้านี้วิเคราะห์วิจารณ์นะครับให้เราฟังหลายๆแง่มุมเนี่ย แต่นะครับไอ้เรื่องทำนองเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาป่าวประกาศด้วยบางทีนะ แต่นั้นก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการคาดการณ์แม้กระทั่งผมนะครับที่เล่าบอกกับเพื่อนๆไปเนี่ย ก็ยอมรับนะครับว่า มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการยืนยัน Official นะครับผมแค่เสนอแนวทางให้เพื่อนๆได้ฟังว่าโอเคละถ้ามันออกมารูปแบบนี้มันจะมาประมาณนั้นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้นะครับสปอนเซอร์ของทีมก็คือเครื่องดื่ม Monster เนี่ย จะสนับสนุนมาร์กในส่วนไหนยังไงกันบ้าง นะฮะ นั่นก็อยู่ที่ข้อตกลงอยู่ที่อะไรนะครับถ้าเป็นกิจกรรมที่ ร่วมกันในนามของ Ducati ในนามของระหว่างทีมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงนะฮะแต่ถ้า จะเป็นกิจกรรมส่วนตัว อย่าง Red Bull แน่นอนนะครับว่าพวกเขาเป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวเนี่ยบางทีไม่ได้เกี่ยวกับค่ายกับทีมนะครับเราก็จะได้เห็นสัญลักษณ์ของ Red Bull นะครับหรืออะไรก็ตามแต่ละฮะระหว่างตัวนักแข่งเองกับทางค่ายนะครับที่จะตกลงร่วมกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำกิจกรรมตรงนั้นตรงนี้ได้ภายใต้โลโก้ของ Red Bull อะไรทำนองนั้น แต่พอ ไม่มี Red Bull เนี่ย โอเคมันก็จะออกไม่ได้นะทุกคนนะก็คือถ้าบอกว่าแยกทางกันตรงนี้กันไปปุ๊บต้องเข้าใจนะครับว่า ต่อไปเราคงจะไม่เห็น Marc Marquez สวมหมวกแก๊ปแล้วก็มีแถบ Red Bull แดงๆเหมือนที่เราคุ้นชิน เราอาจจะไม่ได้เห็น ฟอนต์สวยๆนะครับที่ติดตั้งอยู่ตรงกลางชุดกลางเสื้อนะอาจจะเป็น ชุดสูทลงแข่งนะครับหรืออาจจะเป็นชุด ธรรมดาปกตินะครับที่ใช้งานทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นตรงนั้นกันไปอยู่แล้วนะฮะทุกคน ดังนั้นแน่นอนนะครับว่าเพื่อความสำเร็จละมันก็คงจะต้องแบบว่าคิดการใหญ่นะฮะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่ามาร์กเองเป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในตอนนี้ที่ยังลงแข่งขันอยู่ แล้วก็เนิ่นนานหลายปีนะครับเขาก็อยู่กับ Honda ด้วยค่าตัวอันมหาศาลด้วยค่าเหนื่อยอะไรต่างๆมากมายก่ายกองนะครับดังนั้นเรื่องเงินเรื่องตังเรื่องผลประโยชน์ในตรงนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่สิ่งที่มาร์คจะมาซีเรียสนะฮะ เขาไม่ได้มาใส่ใจอะไรมากมายตรงนั้นก็คือตั้งแต่ตัดสินใจย้ายจาก ทาง Honda นะฮะแน่นอนนะครับว่ามันก็คือการทิ้งเงินก้อนโตมาแหละถ้าจะว่ากันตามจริงถูกไหม แต่นะครับนักแข่งอย่างมาร์คเนี่ยก็คือมันไม่ขาดมันไม่เหลือแล้วนะครับประสบความสำเร็จมาเนิ่นนานหลายปีอย่างเงี้ยแต่นั้นความสำเร็จต่างหากนะครับที่เป็นสิ่งที่บั่นทอนพลังของเขานะครับบั่นทอนสภาพจิตใจของเขาว่าถ้าเกิดว่า รถที่มันดีกว่านี้นะครับทีมที่ดีกว่านี้จะเป็นไปยังไงมันก็กลายเป็นสมมุติฐานขึ้นมาว่าโอเคละถ้าได้ลองเนี่ย จะต้องลองนะครับจะต้องได้ลอง เพราะว่าคาใจเหลือเกินตอนอยู่ Honda มาร์คก็บอกว่าโอเคเลยครับเขาเคยเป็นที่หนึ่ง แต่ก็มีนักแข่งหลายๆคนพยายามที่จะขึ้นมาเทียบเคียงเขาให้ได้ในตรงนั้นนะครับแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะฮะทุกคน นะครับก็คงกระจ่างแล้วนะฮะทุกคนสำหรับแฟนๆของ Marc Marquez หรือแฟนๆของทางอะไรก็ไม่รู้นะครับถามถึงประเด็นว่ากับสปอนเซอร์ส่วนตัวนะครับ ก็คือเครื่องดื่ม Red Bull จากออสเตรียเนี่ยตกลงแล้วไม่ได้ไปต่อด้วยกันนะครับทุกคน นะไม่ได้ไปต่อด้วยกันมาร์คก็ยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่มีสปอนเซอร์ส่วนตัวอีกแล้วล่ะว่าอย่างนั้นอาจจะคลุมเครือไม่คลุมเครือยังไงก็วิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังได้ในหลายๆแง่มุมกันไปเรียบร้อยแต่เพื่อนๆนะครับจะมองประเด็นนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ วันนี้ผมคงจะล่ำลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็อยู่กันไปดึกดื่นนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับคลิปนี้คงจะดึกแน่นอนนะครับกว่าจะได้รับฟังกันไม่ทันก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ติดตามย้อนหลังกันไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ